สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำและเตือนในเรื่องของปีชงด้วยนะครับ เนื่องจากหลายคนอาจเข้าใจว่า ปีนี้เข้าสู่ปีฉลูตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแต่จริงๆแล้วตามปฏิทินไทย ณ วันที่ผมถ่ายอยู่วันนี้คือวันที่เก้ามีนา ยังเป็นปีชวดอยู่เลยนะครับ ซึ่งหากจะนับวันที่เข้าสู่ปีฉลูโดยสมบูรณ์ ตามปฏิทินไทย ต้องนับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าก็คือวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคมนี้นะครับ จะมีผลต่อปีชงทั้งสี่นักษัตรราศีอย่างสมบูรณ์เช่นกัน อย่างที่ทราบ ปีชงปีนี้ที่ชงเต็มๆได้แก่ปีมะแม ชงหมายถึงการปะทะกันของดวงดาว ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตา อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิต ทั้งในเรื่องของการทำงาน รูปแบบการทำงาน การใช้ชีวิต เราก็ควรทำบุญแก้เคล็ดโดยการหาโอกาสทำบุญหล่อพระประธาน จะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง และสำหรับปีชงร่วมได้แก่ปีฉลู เป็นปีคัก หมายถึง เป็นปีนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ ชงตัวเองตรงกับสำนวนที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเราทำดีกรรมดีก็จะส่งผล ที่เรียกว่าชงดีอย่างที่เคยได้ยินกัน เพราะปีชงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดแต่เรื่องแย่ๆเท่านั้น อยู่ที่เราทำด้วยนะครับ ซึ่งผู้ที่เกิดปีฉลูก็พยายามให้อธิษฐานเบิกบุญบ่อยๆ อย่างที่เคยให้บทสวดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนต่อไปปีเฮงได้แก่ปีมะโรง เขาว่าปีนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์กรรมโดยตรง เพราะฉะนั้นทำอะไรก็อย่าประมาท พยายามทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แล้วอธิษฐานจิตขอขมากรรม จากหนักก็จะกลายเป็นเบาได้นะครับ และต่อไปปีผวกก็คือปีจอ เป็นปีที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นหน่อยนะครับ ทั้งในเรื่องของการกิน การนอน การพักผ่อน และการออกกำลังกาย เพราะถ้าเรารักษาดูแลตัวเองดี ก็จะเท่ากับเป็นการปิดช่อง ปิดเคราะห์กรรมไปในตัวได้นะครับ แล้วก็พยายามหาโอกาสทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธ เชื่อว่าจะเป็นการลดวิบากกรรมให้บรรเทาลงได้ ก็หวังว่าจะกลับร้ายกลายเป็นดี ให้กับสี่นักษัตรราศีที่ชงในปีนี้นะครับ ส่วนเคล็ดเสริมดวงชะตา จากที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หรือที่ดวงตกอยู่ให้ดวงรุ่งพุ่งขึ้น ให้พยายามสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วหาวัตถุมงคล หรือสิ่งที่เป็นมงคลติดตัวติดบ้านไว้ อย่างเช่นภาพโปสเตอร์นี้นะครับ อันนี้ก็ขอแนะนำเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัท โอ เอส Printing ได้เป็นที่ปรึกษาในการออกแบบโปสเตอร์วางผังมงคล ซึ่งภาพนี้แน่นอนผมก็ได้ให้ใส่ปี่เซียะเข้าไปด้วย เพราะปี่เซียะเป็นสัตว์ห้าธาตุ มีความศักดิ์สิทธิ์ครบ ทั้งล้างอาถรรพ์ แก้ดวงตก อุดรอยรั่วทางการเงิน เสริมโชคลาภ เพราะเป็นสัตว์กึ่งเทพที่ไม่มีรูทวาร ถือเคล็ดกินอย่างเดียว ไม่ถ่ายออกไม่รั่วไหล อยากจะแนะนำให้เอาภาพนี้ไว้ในห้องพระเอาไว้สวดมนต์ จะเป็นการขยายพลังงานแผ่บารมี หรือที่เรียกว่าปรับภพภูมิได้นะครับ เพราะด้านบนสุดได้อัญเชิญบารมี พระพุทธเจ้าสายมหายานทั้งห้าพระองค์ มาประทับเป็นประธาน เปรียบกับรัศมีทั้งห้า ให้ผู้บูชาได้มีดวงชะตาที่สว่างไสว และผมได้ใช้เคล็ดศาสตร์ฮวงจุ้ยชั้นสูง คือการวางอักษรตัวฮกกลับหัว หมายถึงการพลิกดวงชะตากลับร้ายให้กลายเป็นดี การเทสิริมงคลให้หลั่งไหลสู่นักษัตรราศีผู้บูชา ซึ่งตรงกลางที่จะเห็นเป็นภาพตามนักษัตรราศีเราสามารถเลือกบูชาได้นะครับ เพราะจะเป็นเหมือนการคุ้มดวงชะตาเราด้วย ที่ขนาบข้างด้วยตัวอักษรจีนว่าผิงผิงอันอัน คือคำอวยพรให้อยู่ดีมีสุข และกงฉีฝ่าไฉแปลว่าขอให้ร่ำรวย และมีเหรียญจีนสามเหรียญอยู่ด้านล่าง เป็นการหนุนดวงด้วยเคล็ดฮวงจุ้ย เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ก็สามารถสั่งจองบูชาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง ราคายังไม่แน่ใจ น่าจะเพียงแค่ร้อยกว่าบาท ทางเจ้าของบริษัทบอกว่าให้เป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และความเป็นมงคลของภาพชุดนี้ ได้นิมนต์อัญเชิญพระอาจารย์ยอดวัดสุวรรณมาสวดทำพิธีอธิษฐานจิตหน้าเครื่องพิมพ์ใหญ่ ตอนทำพิธีหลายคนเห็นว่าน้ำมนต์หมุนเอง และเทียนหยดเห็นเป็นเลขเก้าเลขมงคล ซึ่งงวดนั้นก็ออกมีเลขเก้าด้วย คนที่เห็นก็ถูกกันไปนะครับ เรียกว่าเฮงๆกันเลย ก็อยากจะให้นำไปบูชานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอให้โชคดีทุกนักษัตรราศีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่ง คือ ไอ จี Bank เอส เอส Official หากใครสนใจเกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางเสริมดวง หรือติดตามข่าวสารก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปี่เซียะยังสามารถถามกันเข้ามาได้อยู่นะครับ หรือว่าพิมพ์ถาม หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ